สวัสดีครับ ครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคนปัญญาอ่อนชนิดไหนครับที่ใช้คำว่าอวยกับทีมชาติไทยของตัวเองนะครับ รู้สึกว่าคนไทยเราเนี่ยมันอาการหนักแล้วนะครับ ทั้งเรื่องพรรคพวกนะครับ ทั้งเรื่องการพนัน ทั้งเรื่องเชื่อข่าวโคมลอย เชื่อข่าวลือและพูดตามๆกันโดยไม่ใช้ความคิด ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับว่า ในจิตใจที่เขาพัฒนาหรือเจริญแล้วเนี่ย การให้ศีลให้พรหรือว่าการให้คำพูดดีๆนะครับ ให้กับลูกหลานของตัวเอง หรือทีมชาติของตัวเองเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญยกย่องครับ แต่กับสังคมไทยเราเนี่ย กลับมีแต่การด่าทอนะ มีแต่การพูดเพื่อจะให้ตัวเองรอด เพื่อที่จะให้ตัวเองพูดถูกต้องนะ โดยไม่สนใจเลยแม้กระทั่งลูกเต้าตัวเอง คือถ้ามองภาพนะคุณรับได้เหรอที่สมมติว่าคุณเป็นพ่อนะ แล้วคุณใช้คำว่าอวยกับลูกตัวเองนะ แล้วตัวคุณเนี่ยประสบความสำเร็จด้วยการเดาว่าลูกคุณไม่ได้เรื่องนะครับ แล้วคุณเชิดหน้าชูตาอยู่ได้นะ กินอิ่มนอนหลับ ในขณะที่ลูกคุณยังคลุกโคลนอยู่ โดนเขาประณาม โดนเขาด่า โดนเขาว่าเนี่ยคุณทำได้เหรอ ถูกไหมครับ ดังนั้นนะผมอยากจะพูดในครอบครัวฟุตบอลไทยนะครับ ต้องกราบเรียนเลยนะ คนที่เข้ามาฟังรายการภคินชาแนลของผมเนี่ย ผมบอกไว้เลยครับว่าผมจะพูดในมุมบวกกับทีมชาติไทย และให้กำลังใจทีมชาติไทยไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ และก่อนจะแข่ง ผมบอกไว้ก่อนครับ ก่อนจะแข่งเนี่ย ผมจะมองในมุมบวก เพราะการแข่งขันยังไม่ได้เกิดขึ้น ฟังให้ดีนะครับ การแข่งขันยังไม่ได้เกิดขึ้น สมมุติว่าก่อนจะแข่งแน่นอนครับ ผมต้องพูดมุมบวกทีมชาติไทย 100% และผมพูดในมุมที่เป็นไปได้ไม่ได้เกินความจริงนะครับ เพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในทุกชุดทุกชุดที่ผ่านมาเนี่ย ผมอยากจะเรียนไปยังสมาคมฟุตบอลไทยนะ ว่าสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันต่ำกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็น พอมันต่ำกว่ามาตรฐานแล้วเนี่ย การที่นะครับมีคนที่เขารักฟุตบอลไทยเนี่ย พยายามที่จะพูดเพื่อกำลังใจและเพื่อกระตุ้นนะครับ ให้เกิดการเชียร์และมีการลุ้น เพื่อจะให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยไปสู่จุดที่ควรจะเป็นขณะก่อนจะแข่งเนี่ย พอแข่งแล้วเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าท่านทำอะไรกับทีมชาติไทยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนักเตะที่ท่านคัดเลือกเข้ามาวิธีการต่างๆนะทั้งโค้ชทั้งวิธีการเล่นทั้งทัศนคติต่างๆเนี่ย ที่มันมีความลับแล้วมันเปิดเผยขึ้นมาปุ๊บเนี่ย แล้วมันแย่มันทรุดกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ มันทำให้คนที่เขารักคุณเนี่ยนะครับ ต้องมาลำบากกับสังคมที่ไม่พัฒนานี้ก็คือโดนต่อว่าว่าอวย เนี่ยผมต้องบอกว่าคนไร้ปัญญาชนิดไหนนะคนป่าชนิดไหนที่คิดว่าการให้กำลังใจและการปลุกกระแสเพื่อจะเชียร์ทีมชาติตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องของการอวย ถ้าท่านเป็นคนที่นะครับ คิดว่าตัวเองอ่ะ เจริญแล้วเนี่ย ไอ้คำว่าอวยเลิกใช้ไปเลย เพราะมันแย่มาก เพราะคำว่าอวยเนี่ยที่จริงแล้วมันเป็นความหมายเชิงบวกคืออวยพรนะครับ แต่ถ้าเป็นความหมายเชิงลบแบบไทยๆเราเนี่ย ก็หมายความว่าไอ้คนที่พูดเนี่ยมันเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ตอแหล เป็นคนที่พูดแบบเกินความจริง ผมก็ไม่รู้ว่าผมชื่นชมน้องๆลูกหลานผมเนี่ยที่เล่นทีมชาติไทยและนักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ย มันผิดตรงไหน ผมขออนุญาตนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ฟังผมมาอาจจะบอกว่าคุณไปคินไปสนใจทำไม แต่จริงๆแล้วนะ คือผมพยายามนั่งอ่านคอมเมนต์และตอบนะ แล้วผมขับเจอคำว่าอวยหรือว่าอวยมากเกินไป ผมบอกไว้เลยครับว่าช่องผมจะอวยแบบนี้แหละ เพราะผมจะอวยพรลูกหลานผม คุณไม่อวยก็เรื่องของคุณนะ คุณจะตีลูกคุณ คุณจะ มัดลูกคุณในเรื่องของคุณนะ แต่ผมไม่ทำ มันเป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะอวยพรให้กับทีมชาติไทย ส่วนคุณจะคิดประหลาดประหลาดอะไรก็เรื่องของคุณนะ คุณจะด่าคนแล้วคุณมีความรู้สึกดี คุณมีความรู้สึกว่าคุณสูงส่งขึ้นคุณก็ด่าไปเลยนะ <laughs> ไม่ใช่อุดมคติของผม ครอบครัวของผมไม่เป็นแบบนี้นะ และพื้นฐานแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นนะ วันนี้นะ ผมนั่งอ่านนะ ข้อความของ คุณแม่ของซินวาแม็กเซสนะ ท่านได้โพสต์ลงในโซเชียล บอกว่าขอบคุณทุกกำลังใจและคำพูดดีๆนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนเนี่ย อย่า คือท่านบอกว่า อย่าว่าเด็กเลยนะ อย่าไป พูดอะไร คือฟังแค่นี้นะ ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ หัวใจคนเป็นพ่อเป็นแม่นะ คนที่มาจากประเทศที่เจริญแล้วเนี่ย มันน่าอายครับ มันน่าอายที่ท่านแยกแยะไม่ออกว่าอะไรคืออะไรนี่แหละ และก่อนแข่งผมพูดไว้เลยนะ ผมจะชื่นชมทีมชาติไทยทุกชุดก่อนแข่ง และผมจะมองในมุมบวก ต้องบอกไว้ก่อนนะ และผมไม่สนใจพวกคุณด้วยนะ ที่บอกว่าอวยอวยเนี่ย และคนที่พูดคำว่าอวยเนี่ยผมขอพูดเลยว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างที่จะ คุณไม่มีวุฒิภาวะ ผมอยากให้คำพูดเหล่านี้มันหมดไปจากวงการฟุตบอลไทย เพราะมันดูแล้วมันไม่พัฒนา มันด้อยพัฒนานะ ไม่มีประเทศไหนในโลกนะ ไม่มีประเทศไหนในโลกผมบอกแค่นั้นแหละ แม้กระทั่งเวียดนามกัมพูชาหรือว่าลาว ประเทศที่คุณคิดว่าไม่พัฒนาเท่าเราอะ เขาไม่เคยพูดคำว่าคุณไปอวยทีมชาติตัวเองหรือเปล่า หรือว่าคุณอวยมากเกินไปไม่มีครับ มีแต่คนเป็นเพี้ยนพิเรนพิเรนที่บ้านเราเนี่ยที่มันตั้งลักษณะกฎเกณฑ์อะไรขึ้นมาบ้าๆแบบนี้นะ ผมบอกว่าเลยเพี้ยนที่สุด นะ มันเป็นตรรกะที่เพี้ยนแล้วคุณปั่นป่วน แล้วก็คนไทยเราใจอ่อนอย่างหนึ่งคือ เห็นคนพูดแล้วมันดูดีมันดูเท่นะเข้ามาเดินมาแล้วเขาเตะกระป๋องนิดนึงเขาเดินออกไปแล้วมันดูเท่ ก็เลียนแบบพฤติกรรมเขา คุณรู้ไหมว่าพฤติกรรมแบบนี้มันเป็นพฤติกรรมที่ถ้าเกิดว่าเข้ามาในโครงการผมผมไล่หนีเลย ผมไม่อยู่ด้วย ผมกำลังทำงานอยู่ถ้ามีคนแบบนี้เข้ามานะ ผมไล่ออกครับ ผมไม่ให้อยู่ด้วย เพราะคนแบบนี้เป็นคนที่มือไม่พายแต่เอาเท้าราน้ำ และทัศนคติเสียนะทัศนคติลบ ไม่เป็นผลดีต่อองค์กร นะครับ ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คำพูดของคุณแม่ซินวาแม็กเซสเนี่ย ผมเข้าใจดีนะครับว่า จริงๆแล้วนะถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่จริงๆในการพูดเนี่ยมันต้องให้กำลังใจเด็กๆ แพ้ชนะเป็นเรื่องของเกมกีฬาแล้วก็ก่อนการแข่งขันมันยังไม่เกิดขึ้นครับ ถ้าพูดถึงหลักศาสนาพุทธเราเนี่ย วันข้างหน้ามันยังไม่เกิดมันไม่มีอะไรแน่นอน แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำให้จิตใจเราฮึกเหิมทำให้เด็กเรามีกำลังใจ พูดในแง่ดีๆทำให้นะครับทีมชาติเราเนี่ย มีกำลังใจในการแข่งขัน ให้คนนับหมื่นนับแสนคนให้กำลังใจ นี่มันคือหน้าที่ แต่ถ้าเกิดมีบางคนนะตั้งเป้าว่าโอ้โหมันต้องเป็นแบบนี้มันต้องเป็นแบบนี้แหละมันจะได้คืออยากจะเก่งเหมือนคนเดาแม่นนะ อยากจะรับการชื่นชมนะอันนั้นมันเป็นเรื่องของอดีตนะที่ ในอดีตนะที่เป็นพวกพ่อมดหมอผีจะต้องพูดในเรื่องลบๆไว้ก่อนให้คนกลัว บุคคลใดที่ตกอยู่ภายใต้ความกลัวบุคคลนั้นอยู่ตกในมุห่วงโมหคตินะเป็นความหลงชนิดหนึ่งนะครับ เป็นความหลงชนิดหนึ่งแล้วคนคนนั้นเนี่ยจะมีแต่มิติที่คอยจับผิด แม้กระทั่งในมหาภารตะนะ มีเจ้าชายองค์หนึ่งชอบต่อว่าคนอื่น นะครับต่อว่าคนอื่นบูลลี่คนอื่น ไม่เชื่อใจใครเลย นะพระกฤษณะนะ ก็เลยบอกว่าให้โอกาส100 ครั้ง นะครับเจ้าชายคนนี้ก็ยังไม่เลิกนะเข้ามาต่อว่าเข้ามาบูลลี่เข้ามาพูดไป นะครับพอครบ100 ครั้งแล้วนะครับ จักรของพระกฤษณะเนี่ยก็ปั่นเข้าไปแล้วก็ ประหารนะฮะเจ้าชายคนนั้น เพราะว่าพระกฤษณะให้โอกาสถึง100 ครั้ง ว่ายังไม่เลิกพูดแบบนี้ยังไม่เลิกมีทัศนคติเสีย นี่เป็นคติของ พราหมณ์ฮินดูนะครับที่เขา มีในมหาภารตะมหากาพย์ที่ยาวที่สุดในโลก และในศาสนาพุทธเราเนี่ย การพูดสิ่งดีให้พรกับลูกหลานหรือทีมของตัวเอง เราเป็นคนไทย ถ้าใครอุตริพูดคำว่าอวยขึ้นมาในการใช้กับทีมชาติหรือลูกหลานของตัวเองเนี่ย คนคนนั้นผมบอกว่าตรรกะเพี้ยน และไม่ควรจะให้ตรรกะนี้เจริญรุ่งเรืองในประเทศไทยนะครับมันไม่ดูเท่มันไม่ดูดีเลยแต่มันคือความแตกแยก มันคือความเสียหายของประเทศและส่วนใหญ่แล้ว คนที่พูดคำว่าอวยเนี่ยจะไม่ค่อยดูเนื้อหาสาระของคลิปหรือของคนที่เขาพูดหรอกครับ คือจิตใจมันขุ่นมัวอยู่แล้วแหละ คือตอนผมเป็นหนุ่มนะ เวลาผมออกจากมหาลัยหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย ผมจะรู้เลยไอ้คนที่ถือไม้มาพยายามจะตีหัวผมเนี่ย มันไม่สนใจเรื่องอะไรหรอก มันหูมันอื้อแล้วคือมันตกอยู่ในภาวะเมาแล้ว คือมันจะตีหัวอย่างเดียว เหมือนกันครับ คือดูเท่คือเขาพูดคำว่าอวยกันเต็มบ้านเต็มเมืองถูกไหมครับพูดแล้วมันดูดีมันมีพรรคพวกเยอะ ก็กำคำว่าอวยกูจะมาสาดใส่อะ โดยที่ไม่ฟังอะไรเลยหูอื้อ หน้ามืดตาลายแล้วก็มาหว่านใส่ สิ่งเหล่านี้แหละครับเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ครอบครัวฟุตบอลของญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่ต้องการทั้งประเทศหรอกครับเขาต้องการแค่10 ล้านคน ก็ต้องขอบพระคุณครับที่ท่านกรุณาเข้ามาคอมเมนต์ หรือเข้ามาต่อว่าอะไรก็ตามแต่นะ ความจริงแล้วเนี่ยผมไม่อยากจะพูดคำพูดเหล่านี้หรอก แต่ผมพูดเพื่อจะให้เพื่อนหลายคนที่ยังไม่ตกไปในมิติที่เลวร้ายแบบนี้นะที่กำลังก้ำกึ่งว่าจะไปด่าว่าอวยกับเขาไหมเนี่ย ตั้งสติให้ดีครับอย่าไปทำแบบนั้น และคนที่พูดคำว่าอวยทีมชาติตัวเองเนี่ยคือคนที่ไม่มีความพัฒนาไม่มีวุฒิภาวะ ท่านอย่าไปเลียนแบบ ผมพูดคลิปนี้บางท่านบอกว่าทำไมคุณประกินไปสนใจไม่ใช่ครับผมพยายามจะพูดให้คนที่กำลังคิดจะไปพูดแบบนั้นนะ ว่ามันเป็นสิ่งที่สังคมที่เขาเจริญแล้วอย่างญี่ปุ่นอังกฤษเนี่ยเขารังเกียจครับ การไปบูลลี่นักเตะตัวเองนะครับ การไปทำร้ายนะคนที่เขาทำหน้าที่ไม่รู้ถูกหรือผิดเนี่ย นะครับแล้วก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่เขามีทัศนคติดีต่อ วงการฟุตบอลหรือครอบครัวฟุตบอลเนี่ยหาว่าเขาอวยหรืออวยมากเกินไปหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยทำให้เด็กเหลิงเนี่ยนี่คือวิธีคิดของคนที่อ่อนแอและไร้ความรับผิดชอบมากๆนะครับ ถ้ามีลูกสาวก็อย่าไปยกให้นะ และถ้าเป็นลูกเขยก็ไล่ออกจากบ้านเลยครับ พันคลิปของผมเนี่ยทุกคำพูดของผมมีเหตุมีผลรองรับทั้งหมด ไม่ได้พูดมาจากมิติความคิดที่ชั่ววูบ แต่เป็นมิติที่ผมกลั่นกรองแล้วผมพูดออกมา และสิ่งที่ผมพูดออกมาเนี่ยก็เป็นมุมบวกเพื่อที่จะทำให้ทีมไทยเราเนี่ยสามารถเจริญไปได้แต่มันมีจุดผิดหวังไม่มีสิครับ สมมุติว่าเรามองว่ามันน่าจะ โอเคนะ ที่ผ่านมาเนี่ย เราดีแบบนี้แล้วเราต้องพัฒนาขึ้น แต่ปรากฏว่าเนี่ยมันเป็นความลับมาแล้วผมผิดหวังตรงไหนรู้ไหมครับผิดหวังตรงผู้ทำทีมหรือผู้ที่บริหารจัดการเนี่ย ไม่ยกระดับนะครับวิธีคิดของตัวเอง ทำให้ผลงานออกมาไม่ดีจุดนี้ผมไม่ต่อว่านะผมไม่ได้ด่านะแต่ผมได้แก่แนะนำนะแนะนำและผมมองรู้ว่าความผิดนี้ไม่ได้อยู่ที่นักฟุตบอลเราสักคนเลย เด็กๆไม่ได้ผิดอะไรและเขาก็เล่นแบบนี้ไม่ได้ผิดด้วย เพราะเขาก็เล่นดีจริง นะ และวันนี้นะถ้าเราไม่ได้สอนเขาในฐานะผู้ใหญ่ว่าทำไงจะดีขึ้นเราอย่าไปด่าเขา ตัวเรานะบกพร่องไม่ยอมสอนเขาเอง นะครับแทนที่จะไปโทษเด็กโทษตัวเองฮะ โทษผู้ใหญ่นี่แหละ ทำไมคุณไม่บอกเขาในหน้าที่คุณอยู่กับเด็กชัดๆเนี่ย คุณอยู่กับเด็กแท้ๆทำไมคุณไม่บอกเขา ถ้าเกิดว่าเด็กเนี่ยผิดจริงนะคือคุณบอกเขาไปแล้วแต่เขาไม่ทำ แต่ถ้าเขาทำหน้าที่อย่างเต็มที่ที่สุดของเขาแล้วแต่คุณเนี่ย ไม่มีความคิดที่จะทำให้เด็กเหล่านี้ดีขึ้น ในสิ่งที่ควรจะเป็นในสิ่งที่คุณควรจะรู้อะ สิ่งเหล่านี้แหละครับผู้ใหญ่ผิด ดังนั้นนะครับผมจึงยังชื่นชมและให้กำลังใจน้องๆ U17 เสมอ ผมไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นกับ U17 ได้ เพราะ U17 เป็นทีมขวัญใจชาวไทยเนี่ยผมบอกกันแล้วก่อนนะ 2024 ทีม U17 เป็นทีมขวัญใจชาวไทย ทุกคนเนี่ยรักทีม U17 มาวันนี้นะ ผมเห็นหัวใจคนไทยแล้วว่า เป็นอย่างนี้แหละ คนบ้านเราเนี่ย ปี 2024 ด่าทอนะครับ ทีม U20 จนไม่เหลือสภาพทีม ก็ผมนี่แหละครับ เป็นคนปกป้องเป็นคนพูด บอกว่า U20 เล่นดีแล้วผมให้กำลังใจ U20 มาตลอด พอถึง U17 ท่านก็เอาอีกละนะครับ พอแพ้ขึ้นมาเนี่ย โดยที่ไม่พิจารณาเลยครับว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นแบบนี้เพราะผู้ใหญ่เรานี่แหละนะครับ ว่าเราไม่ดูแลเขาให้ดี และผู้ใหญ่เหล่านั้นผิดหรือไม่ ผิดในระดับหนึ่งครับ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าเขาหนักขนาดนั้น เพราะว่านี่คือการระบายอารมณ์ แสดงว่าคุณไม่มีวุฒิภาวะในการสกัดกั้นอารมณ์เลยในการไปด่าทอเขา แล้วผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ คนที่สามารถเขียนบทวิจารณ์ได้ในหนังสือพิมพ์ขนาดใหญ่ คนที่สามารถทำหัวเรื่องวิจารณ์ได้ในสื่อขนาดใหญ่ เขาไม่ได้ไปเอาคนทั่วไปมาทำนะครับ แต่เขาเลือกแล้วนะว่าคนนี้มีวุฒิภาวะและเป็นผู้หลักผู้ใหญ่พอที่จะวิจารณ์ คอลัมน์วิจารณ์ไม่ได้เขียนได้ทุกคนนะครับ แต่ตอนนี้มันพิเรนไปอย่างหนึ่งนะ ก็คือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กมันสามารถทำให้คอมเมนต์มันสามารถเป็นคอลัมน์วิจารณ์ได้ และคนเราเนี่ยใช้สิทธิ์ของตัวเองเนี่ยไม่ดูหน้าดูหลังนะ คือใช้สิทธิ์ฟุ่มเฟือยในการวิจารณ์ โดยที่ไม่มีวุฒิภาวะแล้วก็วิจารณ์ลงไปคำว่าวิจารณ์ลงไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าวุฒิภาวะไม่พอ คุณไปเขียนบทวิจารณ์นะลงในหนังสือพิมพ์หรือสถานีนะโทรทัศน์นะช่อง 7ช่อง 3เนี่ย สมมติว่ามีคนดูเยอะๆ20-30 ล้านคน แล้วเขาบอกว่าใครก็ได้มานั่งในรายการให้หน่อยอ่ะเวียนมาเลยใครสมัครมานั่งพูดวิจารณ์เนี่ยในรายการข่าวเนี่ยให้สิทธิ์โดยไม่ต้องผ่านกองบรรณาธิการ ผมเชื่อว่าประเทศไทยแตกแน่ ถ้าคนเราไม่มีวุฒิภาวะในการสกัดกั้นอารมณ์ตัวเองว่าควรจะพูดอะไรหรือไม่พูดอะไรคำพูดบางคำว่าอวยทีมไทยเนี่ยมันเลยหลุดออกมาจากคนนะครับ ผมต้องบอกว่าเป็นคนปัญญาอ่อนชนิดไหนคิดคำพูดนี้ออกมานะอวยทีมชาติตัวเองอ่ะไม่มีประเทศไหนในโลกหรอกครับ ที่เขาอวยทีมชาติตัวเองอ่ะมีแต่ประเทศไทยเรานี่แหละไอ้ความคิดแบบนี้มันเป็นความคิดประชดประชันมุมกลับ และเป็นความคิดที่มืดดำมาก คิดดีๆนะครับ ถ้าท่านเปรียบทีมชาติไทยของเราเนี่ยเหมือนกับลูกท่าน แล้วท่านคิดว่าการพูดดีๆกับลูก หรือการให้กำลังใจลูกเป็นการอวย ผมบอกเลยครับว่าท่านคือคนวิปริต และมันน่าเสียใจนะว่าตอนนี้คำวิธีคิดวิปริตแบบนี้มันเผยแพร่ไปในสังคมไทยไปหมดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสื่อใหญ่ๆนะเขาถึงไม่ได้ให้พนักงานส่งเอกสารนะเขาไม่ได้ให้รปภ.หรือเขาไม่ได้ให้คนที่ทำงานเป็นอย่างอื่นน่ะที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่อง วิธีคิดหรือนักคิดอะไรเนี่ยมาเขียนบทวิจารณ์เด็ดขาด คนที่เขาวิจารณ์เขาวิจารณ์แรงได้ เพราะเขามีขอบเขต เขามีขอบเขตแล้วเขารู้ว่าการใช้ปืนเนี่ยควรจะพกปืนแบบไหน ถ้าเหน็บแบบนี้มันอาจยิงโดนขาตัวเอง หรือถ้าเกิดยกปืนขึ้นมาเนี่ย ถ้าเกิดไปส่ายมันจะโดนคนอื่นเขา เขามีวิจารณ์เขาถึงหยิบปืนได้ คำวิจารณ์เนี่ยมันเหมือนหอกทิ่มแทงนะมันเหมือนอาวุธ เพราะฉะนั้นแล้วในเมื่อท่านมีอาวุธเนี่ยท่านต้องพิจารณาในการคอมเมนต์นะครับ เพราะตอนนี้โลกของโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ให้โอกาสท่านทุกคน ท่านต้องเลือกด้วยว่านี่คือมิตรนี่คือศัตรู นี่คือทีมชาติของท่าน นะครับ นี่ครับเป็นสาเหตุที่ทำไม Japan Way เนี่ยเขาต้องการแค่ 10 ล้านครอบครัวนะในการเป็นครอบครัวฟุตบอล เพราะอะไรครับ เพราะเราไม่สามารถทำให้ทุกคนทุกคนเนี่ย คิดในสิ่งที่ถูกต้องได้ นี่เองครับจึงเป็นเหตุที่ผมบอกว่า ถ้าเกิดจะ เข้ามาแล้วฟังเนี่ย แล้วเข้าใจกันเนี่ยผมเข้าใจนะผมพูดมันเหนื่อยแล้ว ผมไม่ได้จู่ๆผมก็มาพูดเรื่องยกย่องเชิดชู ผมพูดเรื่องนี้มาเป็นพันคลิป และผมมีเหตุผลสอดคล้องกันทุกคลิปว่าผมทำไมผมคิดแบบนี้นะครับ แต่นะครับถ้าเกิดเข้ามาหวังว่าจะกำคำว่าอวยมาสาดลงหรือคำ พูดที่ไม่ดีมาเพื่อจะทำให้ นะครับลานคอมเมนต์เนี่ยมันเปื้อนแล้วมันเป็นการกระจาย สิ่ง ที่มันไร้สติแบบนี้นะให้เกิดขึ้นในสังคมไทยเนี่ย ผมก็บอกเลยว่าท่านใช้ไม่ได้ และน่าเสียใจอย่างยิ่งนะบางคนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ผมคิดว่าใช้ไม่ได้ครับ ท่านใช้ไม่ได้เลยแล้วในอนาคตมันจะเจริญได้ยังไง ในเมื่อท่านยังไม่รู้แยกแยะไม่ออกว่า นี่คือทีมชาติตัวเอง นี่คือคนของตัวเอง นี่คือลูกหลานตัวเอง นี่คือสิ่งที่เรารัก ท่านเชียร์นะ มันเหมือนตบจูบโตจูบอะ คือเป็นคนแบบวิปริตนะ รักอยู่แต่จะเฆี่ยนแต่จะตี รักอยู่แต่จะด่า หยุดสักทีครับ มันน่าสงสารจริงนะคนแบบนี้ผมบอกไปเลยนะ ถ้ารักท่านก็ต้องมีหัวใจที่ใหญ่พอที่จะไม่ด่านะ ไม่ด่าไม่ต่อว่านะ และคำว่าวิจารณ์ไม่ใช่ด่านะครับเหมือนผมพูดในตอนนี้ไม่ได้ใช้อารมณ์นะครับ คำพูดวิจารณ์มันสำหรับคนที่สามารถวิจารณ์ได้เท่านั้น แต่สำหรับคนที่วิจารณ์ไม่ได้เขาจะด่าเลย นะครับ และไม่มีขอบเขตด้วย และไม่สนใจด้วยว่าคำพูดนั้นน่ะ จะทำให้เกิดผลกระทบอะไรกับสังคม ทำให้เกิดผลกระทบอะไรกับนะครับ ทีมฟุตบอลหรือว่าทีมชาติไทยที่เรารัก ดังนั้นนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากที่ผมอยากจะชี้แจงในคลิปนี้ เพราะบางคนอาจกำลังจะตกเข้าไปในห้วงของวิธีคิดแบบนี้ ผมกราบเรียนนะครับ ว่าอย่าเข้าไปเลยครับ มันเป็นจุดที่เราไม่ควรจะอยู่ เรามาร่วมกันให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราดีกว่า มีอะไรแก้ไขกันตามเหตุตามผล นะครับ ไม่ลงโทษเกินเหตุ บางคนทำผิดในวันนี้นะ เพราะเขาไม่ได้ตั้งใจทำผิดหรอก บางครั้งนะเขามีเหตุผลเรื่องอื่น แต่มันมีผลกระทบที่เกิดขึ้นบางครั้งเขาก็ไม่รู้ พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เราจะไปด่าทอเขาเต็มที่มันคงไม่ถูกเสียทีเดียว เพราะว่าคนเราผมพูดแล้วครับ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน สิ่งที่เขาประกอบมาก็ดีมากมาย นะครับ มีหลายอย่างที่เขาทำดีมา ตัวท่านเองวิจารณ์เขาด่าเขาอะบางทีตัวท่านก็ไม่รู้ดีกว่าเขาหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรารู้ว่าทีมชาติไทยเราเป็นทีมที่เรารัก เป็นทีมของชาติเราเหมือนลูกเรา การยกย่องชมเชยอย่าใช้คำว่าอวยครับ ต่อไปนี้ใครพูดคำว่าอวยออกมากับทีมชาติไทยเนี่ยผมถือว่าท่านเป็นคนวิปริตและท่านไม่มีสตินะครับ ก่อนที่เราจะหมดแรงนะครับ จนอายุมากจนจากโลกนี้ไปเนี่ย เรารีบมาให้ศีลให้พรนะทีมชาติไทยเรานะครับ มาอวยกันฮะมาช่วยกันอวย มาช่วยกันให้ศีลให้พรทีมชาติไทยหรือนักเตะไทยเราเนี่ยให้ประสบความสำเร็จ มาช่วยกันอวย มาช่วยกันให้ศีลให้พรนะมาช่วยกันอวยพร ให้กับสมาคมฟุตบอลไทยมาดามแป้ง และคนที่เขาตั้งใจทำงาน มาร่วมกันให้อภัยนะ บุคคลที่เขาอาจจะผิดพลาดไปแล้วนะครับ แล้วก็ให้เขาแก้ตัวใหม่ แล้วก็ให้เขาร่วมกันพัฒนาฟุตบอลทีมชาติไทย ดีกว่านะครับ ที่จะมารังเกียจรังงอนแล้วแบ่งพรรคแบ่งพวกกัน ท่านบอกว่าท่านรังเกียจการแบ่งพรรคแบ่งพวก ท่านรังเกียจสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ท่านอย่าทำเสียเองสิครับ
รอยยิ้มน้ำตาหยาดเหงื่อความเหนื่อยล้ากำลังใจ ความทุ่มเทความหาญกล้าศรัทธาแห่งฟุตบอลไทย
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชัย ด้วยหัวใจเราจะร่วมไป ในทิศทางเดียวกันครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people. Hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We'll go together in the same direction. Thai football family.
วันนี้ฟ้าหม่นใจคนยังสู้อยู่มีไว้ช้างศึกยังก้าวเดิน สู่จุดมุ่งหมายแห่งชัยวันนี้มุ่งมั่น ไม่เคยหวั่นไหวสู้สุดหัวใจเชื่อมสายสัมพันธ์
คนไทยเรารักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจดวงเดียวกันคนไทย รักบอลไทย เราคือคนไทยหัวใจเราผูกพันกีฬาสร้างชาติ สร้างเยาวชนผลิตผลในคืนวัน ก้าวสู่เส้นชั ด้วยหัวใจเราจะร่วมไปในทิศทางเดียวกัน ครอบครัวฟุตบอลไทย
People, we love Thai football. We are Thai people, one heart.
Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We go together in the same direction. Thai football family. Thai people love Thai football. We are Thai people, our hearts are connected.
Sports build the nation, build the youth. Products of the night, step to the finish line with our heart, hearts.
We will go together in the same direction. Thai football family.